กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเป็นหลักสิบหลักหน่วยล่าง แล้วก็ชุดบนเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ยลมอัดคลิปบ่ได้ลมก็มาพี่น้องเอ่ย ค่ะคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวงให้ไว้เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ไปเบิง ชุดหลักสิบบนเนาะค่ะ ชุดบนก่อน หลักสิบยังเดินต่ออยู่ค่ะพี่น้องนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าที่เลขสี่งวดนี้ได้แปดสามห้า นะคะ งวดนี้ได้แปดสามห้า ส่วนหลักหน่วยงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะ หลักหน่วยงวดที่แล้วหลุดประกบกันบ่ได้บ่มีสอง นะคะไม่มีสองเลย นะคะ เอาหลักสิบตัวนี้โอ้ยตาเนาะค่ะหลักสิบต่อหลักสิบตัวนี้พี่น้องก็คือว่าอยู่ตัวนี้มันคือเดินหลักสิบว่าซั่น ตาตกไกลแล้วเด้เดินนี่ หลักสิบบนนะคะหลักสิบบนมือนี่ ชนกันอยู่ที่เลขแปดกับเลขสามชุดบนเด้อค่ะ ที่เลขแปดกับเลขสาม อ่าที่นี่นะคะหลักหน่วยหลุดหมดทุกสูตรเลยนะคะ แต่ว่าอยู่ในเล่ม แอดว่ามันแอดคัดออกมาแล้วว่าท่านการแล้วพี่น้อง นะคะ อ่า หลักหน่วยหลุด หลักหน่วยหลุด ปานนี้ไปเบิ่งชุดเด่นบนที่มันมีเลขสองให้งวดที่แล้วเด่นบนแต่ว่าเขาหน่วยให้หลักหน่วยเฮาชนสามกับแปดไว้แล้วที่สิบหลักสิบเนาะค่ะพี่น้องแคปเอา ที่นี่งวดที่แล้ว สูตรเด่นบนชุดนี้พัน พันเข่าเลขสองพี่น้องนะคะ ชนกันอยู่ที่เลขสองบัดนี้ ชนกันที่เลขสองเม็ดเดียวนะคะงวดที่แล้วเด่นบนนี้ งวดนี้พันบ่ชนบัดที่นี่ งวดนี้สมมติว่าเฮาสิจับสามอ่ะแปดกับสามมันชนกันที่หลักสิบเนาะ แปดแปดแปดเจ็ดแปดเก้าแปดสี่ว่าสิหลายโพดหลายโพดแท้พี่น้อง อ่าที่แน่ๆมันชนแปดอยู่สามสูตรทั้งเด่นบนทั้งหลักสิบบนแสดงว่าแปดมาบนบ่ ถามว่ามื้อนี้แอดว่าก็น่าจะมีให้เห็นอยู่แปด นะคะแปดน่าสิมีให้เห็นเพราะว่าแปดมันเด่นทั้งล่างทั้งบนพี่น้องเนาะค่ะ อะเด่นคักๆก็หลุดจ่อยจังซี่ก็มีเพราะฉะนั้นการที่แนวทางมันเดินน่ะ ถ้ามันเดินต่อเนื่องให้ก็คือดี มันก็ค่อนข้างที่จะว่ามัน control บ่ได้ปานนั้น การที่ว่าอ่ะอาจจังสี่จังสี่จังสี่เฮาอยากล็อกสเปคมันได้นะคะ อยากล็อกสเปคมันได้อ่ะที่แน่ๆมื้อนี้มันเด่นล่ะค่ะอ่าถ้าสูงก็จะไปเจ็ดแปดเก้าแอดบ่เว้ากับหกแล้วล่ะงวดที่แล้วแอดแสลกพาพี่น้องแสลกย้อนจับหกเนาะเสียดายค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิไปเอาออกมาให้อยู่ชุดเด่นตัวเดียวเนาะค่ะอ่างวดนี้ก็คือบนกับจับสูงไว้กันแล้วกันพี่น้องแปดสี่แปดเจ็ดแปดเก้าไปยังสิล่ะเนาะค่ะเพราะว่าสองสูตรนี้มันเป็นเด่นบนสองสูตรนี้มันเป็นหลักสิบงวดที่แล้วมันได้แปดสองอยู่แอดจะเอามาไว้อยู่ในชุดเดียวกันเอาดอกเนาะค่ะเอานะคะเด่นตัวเดียวกับว่ามันเฮ็ดแล้วออกมาแล้วเด้แอดเอาไปไว้ไสล่ะพี่น้องเนาะค่ะเด่นตัวเดียวของรัฐบาลลาวพัฒนา งานหลายหลายก็สิเป็นแนวอื่นพี่น้องเยอะเกินไปหรือเปล่านี่ <laughs> สูตรมันหลายแต่ได้คัดออกมาหลายบ่ไหวได้เนาะพี่น้องเนาะค่ะสูตรเยอะเกินอ่าบางคนก็ว่าคัดออกมาหลายปานนี้มันบ่เข้าสูตรหนึ่งมันก็เข้าสูตรหนึ่งมันบ่แม่นหลุดเบิดเลยก็มีชุดนี้เป็นชุดเด่นบนงวดที่แล้วก็เข้าที่แปดสองนะคะเด่นบนดิเนี่ยตะกี้มันปักหลักแต่มันกลับมาบ่แมนตะกี้มันเป็นเด่นบนล่างนะคะบ่แมนว่าผิดอีกคือเก่าตะกี้มันเป็นชุดเด่นล่างบัดนี้มันกลับมาเดินปักหลักได้ซ้ำนี่ทอกันเนาะค่ะอ่าเด่นล่างแต่สูตรนี้อ่ามาเดินหลักสิบสูตรนี้มาเดินหลักหน่วยต่อกันแล้วสี่งวดนะคะต่อกันแล้วสี่งวดงวดที่หาสิมาบ่พี่น้องว่าก็แคบเอานะคะแต่เป็นชุดล่างเนาะค่ะอาจจะหกหกศูนย์เก้าศูนย์หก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 เก้าหรือสิเจ็ดเก้าเจ็ดหกบ่เนาะค่ะเอาแคบเอาพี่น้องงานหลายหลายเนาะค่ะก็เลยให้พี่น้องหลงซะอยากนำเสนอค่ะพี่น้องอาคาเทียสูตรมันเดินต่อเนาะค่ะประมาณว่าสูตรได้ลดเท่ากับอยากเอาออกเนาะค่ะรุดเบิดเลยสูตรเด่นบนอยู่นี่เนาะค่ะสูตรไหนหลุดเอาออกเอาเฉพาะสูตรที่เดินเพราะว่ามันจะดูสับสนเนาะค่ะเด่นบนงวดที่แล้วสูตรนี้ เห็นบ่ค่ะ งวดป้องหันเขาสี่สองงวดนั้นเขาหนึ่งเจ็ดงวดถัดไปชนเจ็ด งวดถัดไปชนสองแล้วก็จับได้สองแปด งวดถัดขึ้นไปฟังทางนี้หลุด แต่ฟังทางนั้นได้ติดสี่อยู่นะคะ อ่าชุดบนชุดนี้จะหกสี่หกหนึ่งสองสี่สองหนึ่งบอ เอาพี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ สิมาบอ แอดกับบลูคือกันเนาะค่ะพี่น้องว่าสูตรใดสิมาสูตรใดสิหลุดเนาะค่ะ สูตรใดหลุดเฮาก็เอาออกทันทีโลดเนาะเพราะว่าสูตรเฮามีหลายพี่น้อง นะคะ สูตรมีเยอะ เฮาไปเบิ่งเด่นตัวเดียวกันค่ะก่อนจะเบิ่งสิบหน่วย เด่นตัวเดียวสูตรนี้ เข้าเลขสามนะคะได้เลขสามวันนี้เข้าเลขสามมาสั่น เด่นตัวเดียวสูตรนี้ได้เลขแปดแคปเอาค่ะ เด่นตัวเดียวสูตรนี้ได้หกกับสี่นะคะ อันนี้คือหลักสิบล่างบ่ค่ะ หลุดงวดที่แล้ว งวดนี้มีสามหกแปดเนาะค่ะ เอาออกซะเถาะพี่น้องแอดเบิ้งบ่มวนเนาะค่ะ ไม่อยากเอาลงสูตรใดมันหลุดแล้วเนาะแต่ เอฟ ซี ก็ถามหาได้สูตรหลุดก็ได้เพิ่นเอาไปเบิ่งแบบใดบ่แต่ว่าเฮาเห็นแล้วเฮาก็บ่อยากเอาลงให้เนาะว่ามันหลุดแล้ว ย่านพาพี่น้องเสียหลักเนาะค่ะ ไปดูชุดหลักหน่วยค่ะหลักหน่วยสูตรใหม่ สูตรนี้ได้แปดกับหนึ่ง สูตรนี้ได้เจ็ดกับหนึ่งสองสูตรนี้ชนกันที่เลขหนึ่ง เอาพี่น้องแคปเอา สูตรใหม่หมดเลยค่ะพี่น้องนะคะ บ่บ่ท่านใดเอาลงเอาลงเป็นมือแรกเนาะค่ะ ถามว่าใส่บ่บางงวดก็ใส่บางงวดก็บ่ใส่เพราะว่าเปิดเข้าไปเบิ่งบางงวดก็ อ่าบ่บ่เข้าตาก็บ่คัดเอาเนาะค่ะก็บ่ลอกออกมาร่วม สถิติการว่าตัวใดสิหลายจังซี่แหมค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง นะคะ บางงวดก็คัดออกมาบางงวดก็บ่คัดออกมาคือว่าล่ะ เอาพี่น้องแคปเอาก้อนหลักหน่วยล่างชนกันที่เลขหนึ่งสามสูตร เลขสองสองสูตรแปดสองสูตรเจ็ดสองสูตรเอาพี่น้องมักตัวใดก็จัด เนาะค่ะ คัดตัวใดก็ผ่านเด้อค่ะพี่น้องแอดเองก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใดเนาะค่ะ แคปเอาค่ะถามว่าชนตัวใดหลาย ชนที่แปดกับหนึ่งเยอะมากเลยเนาะค่ะ แปดกับหนึ่งอันนี้คือสูตรหลักหน่วยเก่าเด้อค่ะนี่ งวดว่าหันเข่าอยู่นะคะแอดคัดออกไว้แล้วจะแอดก็เฮ็ดไว้อยู่นะคะสูตรนี้พี่น้องจะเห็นผ่านตาอยู่ดอก นะคะ มันเดินอยู่เอาลงให้เบิ่งศูนย์แปดสี่ ที่นี่ไปเบิ่งหลักสิบเนาะค่ะ หลักสิบล่าง อ่า สูตรนี้ ได้แปด เจ็ดสามศูนย์งวดที่แล้วเข้าที่เลขแปดงวดนี้ได้เจ็ดศูนย์สี่ห้าแคปเอา ไปดูสูตรที่สองค่ะ สูตรที่สองได้สามสี่ห้าเจ็ด ชนกันสี่ห้าเจ็ด สูตรที่สามได้สี่กับเจ็ด ก็สรุปเลยว่า ชนที่สี่กับเจ็ดสามสูตรเนาะค่ะ ชนสี่กับเจ็ดอยู่สามสูตรที่หลักสิบล่าง เนาะค่ะ หลักสิบล่าง ชนเจ็ดชนสี่ นะคะชนเจ็ดชนสี่อยู่สามสูตรเลยนะคะ ล่องหากับสามพี่น้องเอาแคปเอาค่ะกับบ่รู้ว่าสูตรใดสิมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ